ว่าการมากางเต็นท์น่ะความสุขของมันอะอยู่ตรงไหน
การได้กางแล้วก็การได้เก็บ กางเต็นท์แล้วก็เก็บเต็นท์มันก็คือความสุขของการมาออกแคมป์กางเต็นท์แล้วอะ
แล้วกางไหม
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับคลิปของ YuiUr กันอีกแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะไปกางเต็นท์ที่ภูผาป่าสนค่ะ ราชบุรีนะคะทุกคน ซึ่งเป็นคลิปแรกเลยที่เราจะไปกางเต็นท์กัน ก็ค่ากางเต็นท์นะคะ ก็เขาจะคิดเป็นคนค่ะ หัวละ 250 บาท เอาเต็นท์ไปเองนะคะ ถ้าเกิดใครไม่เอาเต็นท์ไปเองก็จะมีเต็นท์ให้เช่าเหมือนกันเท่าไหร่นะ
5,900
5,990 บาทค่ะทุกคน แต่ว่าเราเอาเต็นท์ไปเองนะคะ ไปเจอกันที่ภูผาป่าสนกันเลยค่ะทุกคน
더는 참을 수 없을 것 같아.
จึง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 
เราขับเข้าไปได้เลยใช่ไหม
ห้ามเข้า
อ้าว ไม่เห็นมันเข้าไป
เอานั่นไงไม่เข้าได้ไงก็ต้องเอารถลงไปจอดดิ
เออ
แต่ต้องไปถามว่าของเรามันอยู่โซนนั้นมันอยู่ตรงไหน
ร้านอาหารหรือเปล่าห้ามเข้าอ่ะแต่เรามากางเต็นท์ไง
ปุ๊บ
ต้องถาม
นั่นนะคะทุกคนตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่าย
ใช่ไหม
2 โมง
แล้วเขาเข้าทางนู้น
เข้าให้ถูกทางไหม
เปิดกระเป๋าตลอด อุ้ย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 
บรรยากาศนะคะก็จะอยู่ริมแม่น้ำท่าเคย
เราอย่าไปกลางคนเดียวนะเราต้องหาเพื่อนนะ เราน่าจะไม่มีอุปกรณ์ครบ
<laughs> เราต้องอาศัยเพื่อนบ้าน เซโรเพื่อนบ้าน <laughs> อุ้ยน่ารักจังเลย
เอ้ยอุ้ ย ทำไมเขามีชุดแค่
นี่นะคะทุกคน
อุ้ยกระติกของกระติกเหมือนฉัน
ของเราอยู่โซนไหนนะบอล
เนี่ย
เลยคนเนี้ย
โซนเขาเรียกว่าโซน B ใช่ไหม
โซนป่าสน
เอาแล้วโซนนี้เหรอ
โซนป่าสนโซน B
ใช่อุ้ยผู้ชายถอดเสื้อกางเต็นท์
นี่นะคะทุกคน
มันมีโซนอื่นด้วยเหรอก็เห็นกูเห็นมีโซนเดียว
อุ้ยตายแล้ว เข้ากล้องหมดแล้ว
เห็นมีโซนเดียวเนี่ย
เราก็จะเอารถลงไปจอดได้เลยนะคะ
นี่ไงมันมีโซนติดน้ำ
มันจะมีโซน A โซน B แล้วก็โซน C ของเราอยู่โซน B ป่าสน
โซนติดน้ำเต็มใช่ไหม
เต็ม
โอเค
อ๋อ
เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถก่อน
เราน่าจะเข้าผิดทาง
สำหรับใครที่จะมากางเต็นท์ที่นี่นะคะ จะต้องจองล่วงหน้านะคะ เพราะว่ามันอาจจะเต็ม
อ๋อนางแบบ
ล็อกอินมามันอาจจะแบบไม่ได้ อุ้ยน่ารักจังเลย
เราอาบน้ำตรงไหนตรงไหน
สวยมากเลยวิวจากตรงนี้
ก็มายืนก่อน
ถ้าเกิดว่าเราอยาก เราขับรถเข้ามา
เนี่ยแนะนำที่กางเต็นท์
ขับรถลงไปข้างในครับ
เลือกโซนได้ตามสบายเลย
แต่ถ้าเกิด
สวยจังเลย
ว่าถ้าเราอยากกว้างๆตรงนี้แต่เช้าจะมีแขกที่เขามากินกาแฟจะ
อ๋อ
รบกวนเราหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อ๋อโอเคได้เดี๋ยวลองดูค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราขยับไปตรงใกล้ๆเต็นท์ขาวตรงนู้นไหม
เนี่ย ถ้าไปทางนู้นก็จะไพรเวทหน่อย
ก็ไปดู
จะไปเลือกเลยเดี๋ยวมาขับรถไปจัด
ลองดู เออลองดู
ป่ะเรา
ขอบคุณค่ะ
ครับเชิญครับ
สองคนเดินทะลุไปเลยเชฟ ไปจอง
ต้นสดไหม โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ขนของมาใส่ทรู
ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวข้างหลัง
โอ้ตายตายตาย
เข้ามายังไงก่อน
รอดไหมเถอะ
เห็นไหมได้
เข้าได้ออกไม่ได้ มากางเต็นท์3คนแต่ว่าของนี่คือ
รถไม่ได้มีลำโพงนะ อุ้ยเฮียกูไม่ไหวแล้วหายใจไม่ทันเดี๋ยวออกก่อนใช่ไหม ไปที่ร้านเนาะ
เหมือนมาเพิ่งเพื่อถ่ายรูปอ่ะ
เกลียด โอ้ยแม่ง
นี่แหละเบื้องหลังความสำเร็จ อุ้ยสวยสวยมากตรงนั้นนะคะเดี๋ยวรอให้แดดร่มลมตกเราจะไปถ่ายรูปตรงนั้นกันนะคะตอนนี้เราเอาวิวป่าสนก่อนนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนที่ไม่ค่อยมีใครมากางเต็นท์เพราะฉะนั้นแล้วเราจะใช้โซนนี้เป็นโซนในการ ถ่ายรูปนะคะ
หนึ่งสอง
I don't need a ring and my girls don't need a thing, 'cause I've been through hell and back, listen to the fire sing.
เอาละค่ะทีนี้
หนึ่งสอง ขาก็ไปยุงลายอ่ะ
ทุกคนคะนี่นะคะก็คือลานที่เราบอกเมื่อกี้นะคะ
เมื่อกี้ มันเกาะ
มันจะเป็นลานที่ใครที่ต้องการความเป็นส่วนตัวส่วนตัวนะคะคือคนที่แบบผิดปกตินิดนึงอะค่ะเขาจะชอบมาลานนี้เพราะว่าเราไปอยู่รวมกับคนอื่นไม่ค่อยได้ <laughs> เขาจะตกใจเราก็เลยจะต้องมาในลานที่แบบมันมีความเป็นส่วนตัวนะคะนี่นะคะทุกคนให้เห็นแบบบรรยากาศ ลานนี้สงบดีได้เลยนะคะ
จะมาเหรอ
<laughs> คิดว่ายังเหรอ
ไปเจอเพลงเราหมอลำเลยแล้วก็ตำส้มตำด้วย
ดู พวกต่อไปตำซั่วตำซั่วมันก็จะแบบ
ไหนมึงบอกว่าถ้าเปิดร้านที่ไหนร้าน
เจ๊งหมายถึงเรา <laughs> หมายถึงเราเนี่ยเจ๊ง ดูสีเอาไปแจก
แจกใคร
ได้เลิศ
หากว่าเธอไม่เหงา หากว่าเราไม่คิดถึงกัน หากสุดท้ายแล้วที่
ทุกคนคะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5:30 นนะคะเราก็มานั่ง ชิลๆอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำท่าเคยนะคะ วันนี้เรา สั่งหมูกระทะมาตอน 1 ทุ่มนะคะเขาก็จะมาส่งที่เต็นท์ของเรา เมื่อกี้นะคะ สงสัยจะอิ่มส้มตำมาก
ตั้งแต่ฝนจะตกอึ่งแล้ว
นี่คือที่มาของเสียงเมื่อกี้ เสียงอึ่งอ่าง ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ตรงห้องน้ำก็จะมีที่สำหรับ ล้างผักล้างนั่นล้างนี่ได้สำหรับใครที่ทำอาหารกินเองนะคะ นี่ ก็คือตรงนี้ ก็ตรงนั้น ก็คือตรงนี้ก็จอดได้เหมือนกันใกล้ห้องน้ำด้วย แล้วก็เข็นของไป บรรยากาศตอนเย็น
เขามาส่งหมูกระทะเหรอหนังมือ
โซนป่าสนครับ
เขามาส่งหมูกระทะแล้ว
ใช่ครับเป็น
มากว่า1 ชั่วโมง ห้องน้ำนะคะถือว่าสะอาดแต่ว่าตรงนี้เป็นมุมแบบ ล้างของล้างผักล้างอะไรอย่างนี้ใครที่นำอาหารมาทำทานเองนะคะ เราขอไม่ถ่ายในห้องน้ำเพราะว่า ถือว่า ในห้องน้ำเป็นแบบที่ส่วนตัว เต็นท์ตรงนี้ก็นั่งได้นะคะของร้านกาแฟ เมื่อกี้เรานั่งเต็นท์ตรงนู้นกัน นี่ก็จะมีร้านกาแฟนะคะราคาโอเคมากๆเลยมอคค่าอร่อยค่ะ60 บาทถือว่าแบบถูกนะ ถือว่าราคาพอดีแหละไม่ถูกไม่แพง มีร้านอาหารด้วยนะคะมุมด้านบน
เกิดร้อย
ที่นี่ก็จะมีหมูกระทะด้วยนะคะเราก็สั่งมา1ชุด699 บาท เขาก็จะมีน้ำซุปมาให้ มีเตามีถ่าน มีผัก1ชุด มีอันนั้นคืออะไรอ่ะอันที่อยู่ในถุงเนี่ย
มาม่า
มาม่านะคะมาม่าญี่ปุ่น แล้วก็มี
มาม่าเส้นเขียว
นี่นะคะ หมูกระทะน้ำจิ้มแล้วก็มีซีฟู้ดนะคะ นี่ก็คือ699 บาทนะคะแคมปิ้ง นี่หมูกระทะที่แบบดี
หนูไหมเนี่ย
เส้นมาม่านี่ก็จะเป็นเส้นมาม่าที่แบบมาม่าญี่ปุ่นนะ ขอบอกไม่ใช่มาม่าธรรมดา เป็นมาม่าที่แบบ low fat แล้วก็ คอเลสเตอรอลน้อย หมูกระทะนี่ดีมาก ดู นี่ ได้ นี่คือประสบการณ์ของการออกแคมป์ครั้งแรกกางเต็นท์ครั้งแรก ลืมเอาที่สูบลมที่นอนมาที่เป็นแบบไฟฟ้าอัตโนมัติ ก็ไปยืมเต็นท์ข้างๆมาเป็นแบบเหยียบ ตอนนี้ผ่านไปประมาณ 20 นาทีแล้ว <laughs> ก็ยังไม่ได้ผล
เหงื่อแบบ ถือว่าเป็นการ burn หมูกระทะไปแล้วกัน
จอร์จเป็นยังไงบ้าง
มีคนใจ
ช่วยมาเป็นกำลังใจให้
ขาจะล็อกแล้ว
<laughs> เอาไปคืนเถอะ ไม่งั้นก็แบกที่สูบ กลับมาที่ไปเขาช่วยสูบ พอเถอะ โอ้โห เหมือนแบบไอ้นี่เลยอะมนุษย์ต่างดาว เหมือนมนุษย์ต่างดาวมากเลยอะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่มีคิ้ว เอ๊ะ ไม่ว่าเราจะมาเข้าแคมป์ยังไง เราก็แบบ <laughs> เสียงเด็กหัวเราะ เด็กยังไม่นอนเลย ทารกนอนละ
ใช่
ถ้าทารกข้างในอะนอนแล้ว
นอนแล้ว
เอาพัดลมตัวน้อยไหม
ฮะ
เอาพัดลมตัวน้อยไหม
ไม่เอา
ก็ยังนั่งชิลต่อได้
นอนก่อนเดี๋ยวตื่นมาใหม่นะ
ไปนอนเถอะคืนนี้เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า รีวิวรสชาติหน่อย
ได้อยู่
เข้มไหม
ได้อยู่ ก็ไม่ถึงกับเข้มมากแต่รู้สึกยังเป็นก้อนๆอยู่
<laughs> ยังไม่ละลาย
อืม70 บาท หวานน้อย เพื่อนอยู่บ้านคานะเนี่ยไอ้แนนมาทำไร่
รีวิวมอคค่า แน่ไหน
ไม่สับปะรดเหรอ
เพื่อนที่ศิลปากรมันเพิ่งซื้อที่แล้วทำแคมป์เนี่ยมันมาไถวันเนี้ยไถที่ไถอะไรเงี้ยทำน้ำทำอะไร
อ๋อนึกว่า
เห็นมันโพสต์เฟซ
คนกำลังมา บ้านคาเพราะว่าคนเบื่อสวนพี่น้อง
มอคค่าอร่อย 65 บาท เป็นร้านที่ไม่แพงเลยนะเนี่ย บรรยากาศดีด้วย แนะนำ นี่คือถุงขยะจากผลงานของพวกเราฮะ เราต้องเอาออกไปทิ้งข้างนอก
คนรักธรรมชาติ
นี่แหละคือนักท่องเที่ยวที่ดี กูจะไม่มีที่นั่งแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
แล้วก็โยนลงป่า
บ้า เราต้องหาทางขยะทิ้ง นี่แหละอยากจะให้ทุกคนแบบดูเป็นตัวอย่างนะ มาเที่ยวก็ต้องเก็บแบบเศษดูดิ ไม่มีที่จะนั่งจริงๆเนี่ย เอาไว้บนตักเลยเนี่ย
ไปไหนไม่ทิ้งขยะเหรอ?